Buen pase.
Perfección y concluido de la peor manera.
Gol, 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 gol.
Verdaderamente.
Una maravilla en la definición. Un
ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ขอแนะนำเลยเพจ Inback Thailand เติมถูกเติมไวปลอดภัยทะลุมิติพิเศษไปกว่านั้นยังเติมได้ สอง ระบบ iOS และ Android ทางร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และราคายังถูกกว่าเติมเอง ใครสนใจทักเพจหรือลิงก์ได้เลยนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับมาคลิปนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะกับช่องอาทิตย์สองหนึ่งก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับทุกคนที่ใครเข้ามานะที่รับชมแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้หน่อยนะ ในคลิปนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวนักเตะพร้อมอัพเวลตันนะครับเป็นแพ็คที่มาใหม่ทีมชาตินะครับนี่เลย รอยซาเน่นะ หรือว่าลีรอยซาเน่ ที่มาให้เราเปิดในแพ็ค ทีมชาตินะครับเยอรมันนี่แล้วก็ทำการอัพเลเวลให้เต็มก่อนเลยนะครับว่า เดี๋ยวจะพามาอัพค่าพลังกันมาแนวทางการอัพยังไงกันบ้างนะมีแนวทางเพิ่ม boost หรือลดอย่างไรกันบ้างนะในคลิปนี้ ได้เจอกันแน่นอนครับไปมา ก็พรีวิวดูครับยี่สิบสองนะครับได้มาสี่สิบสอง point ใช้ไป ห้าหมื่นสองพัน อี เอ็กซ์ พี กดไปเลย มาเรียบร้อยกดโอเค มา อัพค่าพลังข้างในกัน เหมือนเดิมเลยกดเข้ามาก็นำทางออโต้ไปก่อนเหมือนเดิมกดเข้าไปเลยปั๊บนี่กดเข้าไป จะได้แบบนี้เลยนะสี่สี่แปดแปดเจ็ดแบบนี้เลย โอ บี โอ เก้าสิบสี่เนี่ยแล้วก็จะมาดูที่จุดเด่นๆนะแล้วก็มีอะไรจะเพิ่มหรือลดได้บ้างนะครับค่าพลังจะให้ถึงเก้าสิบหรือว่าเป็นสีเขียวเข้มนะริบบิ้งอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะสำหรับริบบิ้งนะครับมีโลพัส เจ็ดสิบสามเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็แปดสิบห้า แปดสิบ เท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะจบสกอร์ก็ไม่ได้เยอะ ลูกโค้ง แปดสิบเจ็ด ก็ยัง boost ไม่ถึง เก้าสิบ นะ speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้น เก้าสิบสอง Hacking Power แปดสิบเก้า Hacking Power นะครับ มีโอกาสที่จะ boost ให้ถึง เก้าสิบ ได้เป็นเขียวเข้มนะพลังงานทรงตัว แปดสิบ stamina เจ็ดสิบ มีค่า skill เดียวนะครับ ค่าพลังที่ Hacking Power นะ เราจะ boost ให้มันเป็น เก้าสิบ เขียวเข้มเลยนะครับอบอจะทำอยู่เหมือนเดิมนะ เก้าสิบสี่ รวมโบนัสนะครับ จะลด dribbling ลงนะครับ นี่จะได้มาสอง point นะ จะมีไปเพิ่มนะครับให้เป็น Hacking Power นะ นี่ลดลงเลยนะสำหรับ dribbling หรือว่านี่เลยนะ จาก เก้าสิบเอ็ด จะเหลืออยู่ เก้าสิบ นะ เราจะมาเพิ่มนี่ Hacking Power นะ ให้มันเป็น เก้าสิบ พอดีมีสอง point จากที่ลด dribbling ลงมานะครับ นี่ จาก นี่ก็จะเป็น Hacking Power เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบสอง speed เก้าสิบสอง โอ้โห เขียวเข้มแจ่มๆแบบนี้นะอบอเก้าสิบสี่ เหมือนเดิมนะ นี่สำหรับลด dribbling มาอาจจะไม่ได้ ลดเยอะนะครับลดแค่ก็ยัง dribbling อยู่ที่ เก้าสิบ อยู่นะครับ ก็ถือว่ายังโอเค รวมโบนัสอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะนี่สวยๆเลยนะสำหรับค่าพลังแบบนี้ มีสีเขียวเข้มจะอยู่ที่ สี่ นะครับ สี่ ค่าพลังนะครับ นี่มี speed ต้นนะครับ speed Hacking Power Dribbling นะ ที่แต่ เก้าสิบ สีเขียวเข้มแบบนี้ผมก็จะอัพแบบนี้เลยนะ สี่ สี่ เจ็ด แปด แปด แบบนี้เลยนะ ใครอยากอัพตามก็สามารถอัพตามได้เลยนะครับ confirm ไปเลยครับสำหรับลีรอยซาเน่นะครับ ไป ทีม playstyle ก็จะไม่อัพนะครับ เพราะว่า point เราไปอัพค่าพลังกันหมดแล้วนะ ในคลิปนี้ มาอบอเก้าสิบสี่ จับลงทีม รวมโบนัสทีม เก้าสิบเจ็ด นะครับ นี่ หรือว่าเล่นหลายๆตำแหน่งนะครับ มาดูค่าพลังข้างในกันที่รายละเอียดนะ นี่ แอล เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับ ค่าพลังไม่ตก ลีรอยซาเน่ในร่างนี้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อายุ ยี่สิบหก ถนัดเท้าซ้ายนะ ห้า ดาว นี่เลยน้ำหนัก แปดสิบ นะครับ เป็นการ์ดประเภทไฮไลท์หรือว่า club selection ของทีมชาติเยอรมนีนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ก็อัพมาแล้ว ให้เราเปิดในวันจันทร์นะครับ นี่เก้าโมงเช้านะ ตำแหน่งที่ถนัดเล่นได้ แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็มี อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ด้วยนะครับ ที่ค่าพลังจะไม่ตกนะครับ นอกนั้นสีชมพูอ่อนๆ จะเล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าค่าพลังจะลดลงตาม stat นิดหน่อยนะครับ ทีม playstyle ก็ให้มาทั้งหมด เก้าสิบ ทีม playstyle อยู่แล้วนะ มาดูค่าพลังการเกมรุก แปดสิบ ball control แปดสิบห้า dribbling เก้าสิบ ถือว่าเป็นค่าพลังที่สูงอยู่นะ possession อยู่ที่ แปดสิบสี่ การ low pass ส่งบอลสั้นส่งบอลยาวก็อยู่ เจ็ดสิบสาม แล้วก็ แปดสิบ การ low pass นะครับถือว่าให้มาไม่เยอะนะ เจ็ดสิบสาม เท่านั้นอยู่สีส้มเลยนะครับ มี finishing การจบสกอร์ก็ เจ็ดสิบสาม นะครับ นี่นะครับ ค่าพลังเด่นในนี้ก็จะเป็น dribbling นะครับ นี่ส่วนข้างบนนะครับ finishing เจ็ดสิบสาม ลูกโหม่งไม่มีแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งปีกนะครับ แต่ว่าจะมีค่าพลังลูกโค้งด้วยนะ นี่ แปดสิบเจ็ด เลยนะ โอ้โห เกือบถึง เก้าสิบ ที่ว่าให้มาสูงอยู่เหมือนกันนะสำหรับลูกโค้ง แล้วก็มาดูค่าพลังที่เด่นๆเลย speed speed ต้น Hacking Power เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง เก้าสิบ เป็นค่าพลังที่โดดเด่นที่สุดแล้วนะ ในร่างนี้จะมีโดดเด่นอยู่ สี่ ค่าพลังนะครับ มี Hacking Power Speed ต้น Speed แล้วก็ Dribbling นะครับ balance การทรงตัว แปดสิบ Stamina เจ็ดสิบเอ็ด อาจจะไม่ได้อึดมากสักเท่าไหร่นะสำหรับร่างนี้ทีมชาตินะครับ ค่าพลังอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ ถ้ารวมโบนัสของลีรอยซาเน่เท้าที่ไม่ถนัดก็ถือว่าใช้งานได้พอสมควรนะครับ skill นะครับก็ถือว่าให้มาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ผมว่าก็ขาด skill double touch ฟิตแฟบ Marseille turn แบบนี้นะครับ ถ้าให้มาอาจจะครบเครื่องมากกว่านี้นะครับเสียดายมากๆนะ มีการ skill ส่งบอลด้วยนะ แต่ว่าก็ยังเพิ่ม skill ได้นะครับ แต่ว่าเปิดหา skill double touch แบบนี้หายากมากๆเลยนะครับ โอ้โหถือว่าลีรอยซาเน่ในร่างทีมชาติจะเป็นยังไง ผมก็จะพาไปรีวิว แล้วก็ลง rank ด้วยนะครับว่าไปดูเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับ ก็สามารถไปดูได้เลยครับไป นี่ครับสำหรับลีรอยซาเน่ร่างนี้นะครับเท้าระเบิดปีกจรวดจริง ๆ นะครับ ที่พาดหัวคลิปมานะครับ ก็มีจุดเด่นนะครับเรื่องความเร็วแล้วก็การยิงไกลที่ดีนะ Hacking Power ที่ว่าแจ่มมากๆเลยนะ ให้มาถึง เก้าสิบ เลยนะ ยังดูครับจังหวะนี้นะครับ
A la perfección y
มีโค้ดให้มาลีรอยซาเน่ครับ ดูครับขนาดนี้ยิงไกลไม่ได้ขีดม่วงนะครับ อืเรียบร้อยครับ มีค่าพลังโค้งด้วยนะครับ สุดสวยจริง ๆ โอ้โหนี่นะครับ ยิงไกลไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่ามีลูกโค้งด้วยใช้ปั่นนะครับ ถือว่าจะแจ่มอีกหนึ่งตัวด้วยกันนะครับสำหรับในแพ็คนี้นะครับ ในแพ็ควันจันทร์นะลีรอยซาเน่โอ้โหแจ่มมากๆ speed ต้นครับ แล้วก็ speed จุดเด่นอยู่แล้วนะครับ ดู พยายามกระชากไปเองแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าจะขาด skill double touch ฟิตแฟบแบบนี้นะถ้ามีจะครบเครื่องมากกว่านี้นะ แต่ว่าก็ครบเครื่องอยู่นะนี่ในการเลี้ยงตัดมาปั่นเองแบบนี้เปิดก็พอได้อยู่นะครับในจังหวะนี้ยาบี้ครับพลาดโอกาสไม่ได้ยิงนะ ก็ถือว่าทำได้ดีในหลายจังหวะเลยนะ เพราะว่ามีสปีดต้นแล้วก็มีความเร็วในจังหวะนี้ตัดสินใจช้าเกินไปดิยาบี้อีกแล้ว
Excelente anticipo. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
เกือบได้ให้เพื่อนจบนะ
Resolver con decisión.
หลายๆจังหวะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ
Hizo todo
ถือว่าการปั่นฟรีคิกก็ดี ถือว่าปั่นดีนะ เพราะว่ามีลูกโค้งด้วย มีค่าพลังปั่นฟรีคิกด้วยครับ จังหวะนี้จะเอามาปั่นฟรีคิกนะ นี่ครับ มีค่าพลังปั่นฟรีคิกด้วยประมาณ แปดสิบห้า นะ แล้วก็มีค่าพลังลูกโค้งด้วยนะครับ ถือว่าจะแจ่มนะ ดูในจังหวะนี้นะ ลีรอยซาเน่ได้ปั่นนะครับ ปั่นซ้าย อื้อหือ เสียดสามเหลี่ยมสุดสวยเลย ดูภาพช้าครับ ปั่นแบบนี้ อื้อหือ ขนาดมีหนึ่งตัวนะครับ ยืนเฝ้าเสานะครับ ยังเข้าไปได้คือว่าสุดสวยครับ โอ้โห ปั่นฟรีคิกสุดสวยเลย ลีรอยซาเน่ในร่างนี้ที่ว่ามีลูกปั่นลูกโค้ง ลูกการยิงไกล ค่าพลังถือว่าโอเค สปีดที่ดี ดูจังหวะนี้ได้ยิงอีกแล้ว เปรียบได้นะครับ ประตูมาดูการเปรียบเทียบค่าพลังก็เป็นร่างรอยซาเน่นะครับ ที่มาในช่วงแพ็คยุโรปนะ ที่ค่าพลังสูงสุดเลยนะ เก้าสิบเก้า กับร่างนี้ทีมชาติปัจจุบันนะ เก้าสิบเจ็ด เกมลุกนะครับเท่ากันเลยนะ แล้วก็มีริบบิ้งนอกนั้นจะลบไปร่างที่ค่าพลังต่ำ เก้าสิบเก้า เลยนะครับ ไปไปไป ball control ก็ลบไปสองนะ ริบบิ้งลบไปหนึ่ง ส่วนมากก็ค่าพลังลบอย่างละหนึ่งอย่างละสองเท่านั้นนะ ก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดูดีนะครับ สมดุลอยู่นะสำหรับร่างทีมชาติปัจจุบันร่างนี้ ตำแหน่งที่เล่นก็เล่นได้เท่ากันเลยนะ สามตำแหน่งที่ค่าพลังไม่ลดนะ Hacking Power Speed Speed ต้นนะครับ แล้วก็มีการ Hacking Power ลบไปสอง Speed ลดอย่างละหนึ่งนะ โอ้โห ก็ถือว่าลดไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ การเปรียบเทียบกับค่าพลังที่มีร่างที่ค่าพลังสูงๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็ถือว่าน่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับ ใครที่ไม่มีร่างที่ค่าพลังสูงๆนะ ก็ถือว่าโอเคได้เลยครับ นี่นะครับสำหรับคลิปรีวิวนักเตะพร้อมอัพเวลตันนะ ลีรอยซาเน่นะครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะ ก็สามารถเม้นต์กันได้เลยนะ คลิปนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ